อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าขออภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนะมัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นิระยังปาปกัมมิโน สังฆังสุขติงยันติ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ซึ่งตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระธรรมคำสั่งสอน ซึ่งผู้ใดน้อมนำมาปฏิบัติตามแล้วย่อมไม่ตกไปสู่โลกที่ชั่ว ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ผู้ซึ่งปฏิบัติดีและปฏิบัติชอบ ตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นสังฆังนะมามิ คือเป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ นะในวันนี้ก็วันที่ 27 พฤษภาคม 2564 นะช่วงเวลา 21:30 น.หลังจากที่อาตมาภาพได้ทำวัดสวดมนต์นะนั่งกรรมฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ได้ขึ้นหัวข้อธรรมว่านิระยังปาปกรรมมีโน ถ้าเราทำบาปเบียดเบียนผู้อื่น เราก็จะไปสู่นรก ด้วยอำนาจของบาปกรรมที่เรากระทำ สังฆังสุขติงยันติ ถ้าเรา มาฝึกหัดจิตใจ นะมาทำบุญมาให้ทาน ก็จะได้ไปสุคติหรือที่เรียกว่าสวรรค์ นะ แล้วบุญกุศลที่เราได้ทำในวันนี้ จะเป็นเครื่องนำพาเนี่ยให้เราได้ไปเกิด นะได้ไปจุติ นะในที่ที่เรียกว่าเป็นภพภูมิที่ดี เขาบอกว่าสิ่งที่จะนำให้เราไปเกิดเนี่ยก็คือจิตสุดท้ายของเรา นะถ้าเรามาฝึกจิตมาปฏิบัติหัดตัวหัดร่างกายหัดใจ นะให้รู้หลักธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะท่านได้ตรัสสอนเอาไว้ให้คนเรา เป็นศาสดาเอกของโลกในวันนี้ นะ พระองค์ก็บอกเอาไว้อยู่แล้วว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกนั้นเนี่ยย่อมต้องตกลงไปตามกรรมที่ได้กระทำกรรมคือการกระทำถ้าเราทำดีมันก็ส่งผลดี ถ้าเราทำชั่วก็ส่งผลชั่ว อุปมาเปรียบเทียบเสมือนคุณโยมได้ปลูกมะม่วง เราก็จะได้ผลที่เป็นมะม่วงออกมานะ พระพุทธองค์ทรงบอกเอาไว้ว่าชาติปิทุกขาแม้ความเกิดของคนเราเนี่ยก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณัมปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์ โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความโศกความล่ำไรลำพันธ์ความที่เราไม่สบายกายไม่สบายใจความคับแค้นใจนั้นก็เป็นทุกข์ อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจก็ทำให้เราเนี่ยเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นเราจะหนีการเวียนว่ายของการเกิดแก่เจ็บตายนี้ได้อย่างไร นะ พระพุทธองค์ทรงบอกไว้ว่าการที่เราจะหนี วัฏฏะสงสารแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนั้นก็คือนิพพาน นะแต่ถ้า เราเกิดมาแล้วในชาตินี้หนนี้ เรายังไม่สามารถขึ้นไปแตะบันไดของพระนิพพานได้ อย่างน้อยเราจะไปจุติในที่ใด นะ เราจะไปเมืองนรก นะหรือว่าเราจะไปสวรรค์ หรือว่า เราจะไป แตะบันไดขั้นนิพพานนั่นก็คือคู่แห่งบุรุษสี่คู่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัส นะคุณโยมทุกท่านเนี่ยมีสิทธิ์เลือก นะอาตมาภาพได้ฟังธรรมะบรรยายของครูบาอาจารย์หลายๆท่าน นะอย่างเช่นหลวงพ่อพุทธานิโย นะหลวงพ่อท่านฤาษีลิงดำนะหรือหลวงพ่อมหาวีระ นะวัดท่าสุงนะแล้วก็ หลวงปู่แหวนสุจินโนนะแล้วก็สายหลวงปู่มั่น นะหลวงพ่อจรัญ นะทุกท่านเนี่ยสั่งสอนหรือว่านำธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมาถ่ายทอดให้เราได้ฟัง นะเด่นๆเลยก็คือให้เราเนี่ยปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อหนีนรก ถามว่าเราเนี่ยจะหนีนรกกันอย่างไร คำว่านรกเนี่ยโอ้โยมฉันก็ไม่เคยได้ไป แต่ฉันคิดว่านรกเนี่ยเป็นภพภูมิที่ได้ ต้องได้รับความทรมานนะรับความ ต้องไปชดใช้หนี้ชดใช้กรรมที่เราได้กระทำมาไม่ว่าจะเป็นกรรมทางกายกรรมทางใจที่เราได้กระทำไว้กับผู้ใดก็ตาม นะเพราะฉะนั้นชีวิตของคนเราเนี่ยใครก็รักเป็นธรรมดา นะ พระพุทธองค์จึงได้ตรัสเอาไว้ว่า พิจารณาอยู่เป็นเนืองนิดว่า ความแก่ของเราเนี่ยก็เป็นธรรมดา ความตายของเราเนี่ยก็เป็นธรรมดา ความเจ็บไข้ได้ป่วยของเราก็เป็นธรรมดา เราจะร่วงพ้นในสิ่งเหล่านี้เป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆวันย่อมมีคนเกิด ทุกๆวันก็ย่อมมีคนตาย เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วนะอาตมาภาพนะไม่ใช่ผู้รู้ นะแต่เพียงแต่ว่าได้นำสิ่งที่ศึกษามานะสิ่งที่รับรู้มาแล้วก็ทำเป็นความเข้าใจของตัวอาตมาภาพเอง นะมาบรรยายหรือว่ามาพูดมาเล่าสู่กันฟังให้ญาติโยมนะที่ติดตามช่อง YouTube นะของนิรวิทย์เมืองเหลือนะที่หลวงพ่อเฉลาได้ทำเอาไว้ นะให้โยมรับทราบรับฟังถึงการปฏิบัติตน นะถึงหลักธรรมะนะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้ตรัสเอาไว้ นะว่าเราควรจะทำตัวอย่างไร เมื่อเราเรียกตนว่าเราเป็นชาวพุทธ คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านมาแล้ว 2,564 ปี ไม่เคยมีอะไรเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนั้นก็คือคนเรา คนเราเปลี่ยนแปลงไปตามยุคไปตามสมัย เด็กเดี๋ยวนี้ไม่รู้จักเข้าวัดเข้าวา ก็เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยไม่นำพาเด็กนะไม่นำพาเด็กเข้าวัดเข้าวานะทำให้ถูกต้องสมควรตามหลักของชาวพุทธนะเข้ามาถือศีลนะเจริญภาวนาในช่วง8ค่ำ14ค่ำ15ค่ำนะในวัดในวาบ้างนะเพื่อที่จะได้สะสมเสบียงบุญตรงนี้เขาบอกว่าทานศีลภาวนาให้พร้อมเพรียง หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้พูดเอาไว้ว่า มีทานมีศีลมีภาวนาเนี่ยเราไม่ไปอบายอย่างแน่นอนนะหนึ่งเลยคือการให้ทานจะรู้จักการตัดของความเรื่องของการตนีทีเหนียวนะถ้าอย่างหลวงพ่อหมูนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบาอาจารย์นะเป็นเจ้าวาดของอาตมาภาพก็บอกไว้ว่าการที่เรารู้จักให้ทานเนี่ยเขาเรียกว่าเศรษฐี เศรษฐีในที่นี้ไม่ใช่มีเงินเป็นร้อยล้านเป็นพันล้าน แต่เป็นผู้ที่รู้จักสละทรัพย์สละปัจจัยนะช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าเรานะส่วนการรักษาศีล ศีลนั้นก็คือเบื้องต้นเลยก็คือศีลห้า ศีลห้าเนี่ยถ้าเราทุกคนต่างมีศีลห้าประจำกายประจำใจเนี่ยเราจะไม่มีทางไปเบียดเบียนซึ่งกันและกันได้เลยนะโยมส่วนเรื่องภาวนาถามว่าเอ๊ะการภาวนาทำไมการภาวนาถึงเป็นสิ่งที่ปฏิบัติแล้วได้บุญสูงสุดได้บุญมากก็คือในขณะที่เราภาวนาเนี่ยไม่ว่าเราจะภาวนาว่าพุทโธพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหรือว่าจะยุบหนอพองหนอหรือว่าโยมจะเดินจงกรมซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอนะให้เรารู้นะระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันนั่นก็คือในขณะที่เราระลึกอยู่กับคำภาวนาว่าพุทโธพุทโธพุทโธจิตใจของคนเราเนี่ยไม่ได้ไปคิดชั่วไม่ได้ไปคิดอาฆาตพยาบาทใครนะถ้าในเมื่อเราทำอยู่เป็นนิจเป็นประจำเนี่ยหลวงพ่อฤาษีท่านบอกว่าจิตเราอยู่กับพุทโธเราทรงฌานคำว่าพุทโธพุทโธตลอดเนี่ยเมื่อเราตายไปเนี่ยเราก็จะได้ไปสวรรค์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นวิธีหนีนรกเอาละในวันนี้ก็ดึกแล้วโยมนะก็เป็นการเปิดตัวการพูดธรรมะนะของช่องอาตมานะแล้วก็เดี๋ยวจะนำเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องมาเล่ามาพูดให้โยมได้ฟังนะเป็นนิทานธรรมบทก็ดีนะวันถ้าเกิดสมมติว่าพรุ่งนี้อาจจะพูดเรื่องศีลห้า ศีลห้ามีอะไร ปฏิบัติตัวอย่างไรนะ เรื่องการให้ทานอย่างไร ภาวนาอย่างไรนะ อาตมาก็ศึกษามานะ แล้วก็มาเล่าให้โยมฟัง ศึกษาจากครูบาอาจารย์หลายๆ ท่านนะ จากหลวงพ่อฤาษีก็ดีที่ท่านได้พูดเป็นคลิปเอาไว้นะ จากหลวงพ่อพระครูวิมลสัทธาธิคุณ หรือว่าหลวงพ่อหมูก็ดีนะ แล้วก็ครูบาอาจารย์ของอาตมาหลายๆ ท่านหลายๆ องค์นะ ที่ท่านได้สอนแล้วเราก็จำนะ อาตมาก็อยู่ในห้วงที่กำลังฝึกปฏิบัตินะ ไม่ใช่ผู้ที่ปฏิบัติจนสำเร็จนะ กำลังฝึกปฏิบัติเอาไว้บ้างนะ เผื่อวันข้างหน้าเนี่ยจะได้มีบุญบารมีตรงเนี้ยนะ ไปช่วยเราในยามที่เราตกทุกข์ได้ยากนะ ในวันนี้นะ ก็ขออนุโมทนาเจริญพรที่ญาติโยมทุกคนได้เข้ามาสดับรับฟังนะ ก็ขอให้สิ่งใดที่โยมนึกและสมปรารถนานะ ขอให้เป็นไปดั่งใจนึกนะ ถ้าไม่เกินบุญบารมีของโยมที่ทำมาแล้วไซร้ ก็ขอให้พลันสำเร็จทุกประการด้วยอำนาจแห่งคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ในวันนี้ก็ขอเจริญพร